สวัสดีครับ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องมา จัดการเรื่องมอเตอร์นะครับ สิ่งที่จะเสียบ่อยๆส่วนมากจะเป็นหลอดถูกไหมหลอดตัวจุดหลอด แล้วก็ฟิวเฟอร์อะไรพวกเนี้ยแต่ที่เสียยาก แต่ถ้าเสียแล้วนี่ก็เรื่องใหญ่ก็คือมอเตอร์ครับ มอเตอร์ก็เป็นกลไกในการ ปรับ pan tilt หน้าตามอเตอร์มันอย่างนี้นะครับ ก็จะต่อเข้ากับจานหวี จานหวีนี้จะ เอาไปใส่กับเซนเซอร์ตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่า laser sensor นะฮะ เนี่ย optical sensor อยู่อย่างนี้ จะนับรอบหมุน นะถ้าไม่มีตัวนี้ มันจะเพี้ยนไปหมดเลย พอถอดแล้วก็ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ก่อนถอดไขตัวนี้ นี่มีหกเหลี่ยมอยู่หนึ่ง แล้วก็สองมีสองจุด นี่เป็นอย่างนี้มอเตอร์นะครับ แกนกลมนะครับไม่มีบากไม่มีอะไรทักอย่าง จะมีน็อตยึดอยู่4ตัว น็อตเหล็ก นี่เกลียวละเอียด อันนี้ผมถอดเรียบร้อยแล้วนะอาจจะเปิดให้ดู เห็นไหมใช้จริงๆอยู่แค่สี่ขดเอง 1 2 3 4ในนี้มี6พินแต่ใช้จริงๆ4พิน นะครับ โอเค แล้วเราจะทำอะไรกับมันเราดูภายในนะครับ ดันออกมาใครที่เคยซ่อมหินเจียนะครับอันเดียวกันเลยครับหมายถึงหินเจียที่เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ นี่ stator มีโรเตอร์ ละเอียดมากเลยไม่ถึงตัวนี้ละเอียด คือมันจะขยับได้ เพียงแค่มิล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 อะไรเงี้ย คือละเอียด ภายในให้ดูอีกที ในนี้จะมีลูกปืนอยู่ มีลูกปืนตัวนี้อยู่ ซึ่งที่เราจะเปลี่ยนในคราวนี้ก็คือ ลูกปืน ถามว่ารู้ได้ไงลองขยับดู ถ้าขยับเกินไปมิล2มิลนี่คือ แกนจับมันเองละ แกนชิดละถ้าขยับไปได้แค่นี้นะ ให้เอากระดาษทรายขัด รอบนี้ เพื่อที่จะลบบ่าที่โรงงานเขาทำไว้กัน ลูกปืนหลุดนะครับ แล้วเราก็ถอดลูกปืนออกมาได้เลย ปุ๊บนี่ มียางอยู่ข้างในนะอย่ามาหายนะ ลูกปืนนี่ก็จะเป็นเบอร์ 636Z นะครับ บางพื้นที่ก็จะบอกว่า ZZ คือขนาดมันจะเพี้ยนนิดหน่อยครับ ZZ นะครับ ผมก็ได้ตัว ZZ มาจริงๆนั่นแหละ ได้ตัว ZZ มาจริงซึ่ง ผมจะเอาโบเนียมา โบเนียจีนแดงนะครับ ซีโร่ อันนี้อันที่เสียนะ โอเคอันที่เสีย วัดรูใน สุดแล้วนะ 6.3 6.2 6.3 นี่แหละ วางไว้นี่ เอาตัวดีไหนตัวดี อันนี้แล้วกันเนี่ยผมใส่ไว้นี่แล้วตัวดีอ่ะ ตัวที่ซื้อมานะครับนี่วัดดู zero ก่อนนะ zero แย่เข้าไป แหกมัน โอเค 6.1 เห็นไหม ไม่เท่ากัน อะไหล่ที่ซื้อมาใส่ไม่ได้นะครับ แต่ผมทำการโมนะครับโดยการ เอาสว่าน จับนี่ แล้วก็เอาไปเจีย เอาไปใส่เครื่องหินเจียนั่นแหละครับแล้วก็เจียมัน แล้วก็เอาเนี่ยจับดู ให้มันได้ต่ำกว่า6หรือ 6.0 ก็ยิ่งดี บางอันจะไม่เท่ากันเลยหัวจะเล็กกว่าเขาเลย เพราะโดนใบกัดไปเยอะ โอเค พอเราทำเสร็จปุ๊บก็ลอง เอาลูกปืนที่นี่ใส่ดูถ้าเข้ากันได้ก็โอเคแล้วนี่ โอเค เดี๋ยวผมจะ เอาลูกปืนใหม่ ใส่ นี่นะฮะ โอเค ต่อไปก็เอา นี่ใส่อย่างนี้ ก็กวบเข้าไป ดันตรงนี้ไว้ด้วยนะ แล้วมันจะ วุบอย่างนี้ <laughs> แรงแม่เหล็กมันดูดกันนะฮะ แล้วเราก็ลองดูว่าแม่เหล็กมันเคลื่อนไหม เสร็จแล้วก็ประกบกัน อันนี้ไว้อย่างนี้ เช็คอย่างนี้ลองหมุนดู ถ้าหมุนด้วยมือได้ถือว่าผ่านนะครับ ต่อไปก็ขันน็อต4ตัว โอเค นี่นะครับยึดเมาส์ให้เรียบร้อยนะครับจะมีน็อต4ตัว นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้แล้วมันก็จะไปอยู่ลักษณะนี้ โดยที่ ขั้วต่อก็จะต้องอยู่ตรงกับตัวนี้ เสร็จแล้วก็จะมีน็อต ตัวนี้ เป็นน็อต ใส่แบบใส่หลวมๆนะครับแต่ให้มันอยู่ ลักษณะนี้ให้มันโยกขึ้นโยกลงได้ เพื่อที่ว่าเราจะต้องเอาสปริงไปใส่ นะครับ โอเค นี่คือเสร็จแล้วครับชุดนี้ แล้วมันก็จะไปหมุนตรงนี้ โอเค ต่อไปก็ใส่สปริงกับสายพานนะครับ ครับจากที่ทำมานะครับที่ซ่อมมอเตอร์ไปก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ สามารถแพนทิว ก้มเงยได้ตามปกติเลยนะครับ ก็เจ้าบีมตัวนี้ยังจะมีรายการซ่อมเหลืออีกอย่าง2อย่างนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยละกัน นะครับ ไว้จะมีอะไรมาอัพให้ดูอีกนะครับก็เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ